สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพค่ะวันนี้พาทุกท่านมา ไม่ได้แกะนะคะ จะมาอัปเดตราคาทองเหลืองค่ะทุกคนทองแดงขึ้นทองเหลืองก็ต้องขึ้นจริงไหมคะตอนนี้ทองเหลืองปรับราคาขึ้นเป็น โลสองร้อยแล้วนะคะ ทุกคนโลสองร้อย แล้ววันนี้นะคะ เราซื้อมาตั้งแต่สมัย สะสมมาเรื่อยๆนะทุกคนเนาะมันไม่ได้สมัยไหนหรอกมันก็ซื้อมาแบบว่าสะสมมาเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยจน ก็วันนี้ทองเหลืองขึ้นก็เลยมานั่งแกะนะคะ ทุกคนเนาะแกะวันนี้ก็แกะได้ ด้วยถุงนี้ถุงหนึ่งสิบโล ได้สิบโลก็เลยจะมาอัปเดตราคาแล้วก็จะมาบอกว่า อ่าเวลาเราซื้อทองเหลืองเราซื้อยังไงนะทุกคนเนาะเหมือนทองเหลืองที่มันติดเหล็กมากๆเนี่ยมันทองเหลืองมันเห็นไหมคะทองเหลืองนิดเดียวตรงนี้แล้วที่เหลือก็เป็นเหล็กก็ต้องมาตัดมาแกะเวลาซื้อทองเหลืองติดเหล็กอ่ะมันจะไม่ได้ซื้อราคาทองเหลืองเพียวๆนะที่จะแบบว่า ตอนนี้โลสองร้อยก็จะซื้อโลอ่าถ้าเพียวๆเสร็จเรียบร้อยเราก็ซื้ออยู่ประมาณ ร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเนาะทุกคนเนาะร้านเราร้านเล็กแต่เราไปส่งระดับบริษัทนะคะทุกคนไปส่งบริษัทใหญ่เขาก็จะซื้ออยู่ที่ประมาณ สองร้อยเนาะตอนนี้เนาะสองร้อย สองร้อยนิดๆสองร้อยสองบาทสองร้อยห้าบาทสองร้อยเจ็ดบาทก็แล้วแต่นะคะทุกคนเนาะก็คือบอกตัวเลขกลมๆก็คือตอนนี้ราคาโลสองร้อยนะคะทองเหลืองหนาทองเหลืองหนาที่ได้มาจากก๊อกน้ำเรามาพูดเรื่องก๊อกน้ำกันนะคะก๊อกน้ำแบบนี้นะคะมันเป็นทองเหลืองก็จริงแต่มันก็จะติดตะกั่วติดเหล็กนะคะเวลาซื้อมาเราก็จะซื้อที่ราคาค่อนข้างต่ำนะคะค่อนข้างค่อนข้างต่ำ อ่าถ้ามีเนื้อทองเหลืองค่อนข้างเยอะหน่อยทองเหลืองค่อนข้างเยอะแบบนี้ อาจจะซื้อที่โล อ่าแปดสิบบาทแล้วก็มาแกะเอาก็ได้ทองเหลืองเป็นเนื้อเนื้ออยู่ก็ ซื้อได้นะถ้าว่าดูแล้วมันทองเหลืองเยอะแต่ไอ้พวกเนี้ยก๊อกน้ำแบบเนี้ยทุกคนมันค่อนข้างยิบย่อย แล้วก็ทองเหลืองน้อยนะคะ ทองเหลืองน้อยแล้วก็ต้องแกะละเอียดหลายอย่างเราจะซื้อ ราคา อ่า ทองเหลือง ติดเหล็กที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ถ้าอย่างนี้ซื้อแปดสิบ อย่างนี้ก็อาจจะซื้อสัก อ่าห้าสิบนะคะทุกคนเนาะโลห้าสิบโลสี่สิบ ก็แล้วแต่นะคะว่า ทองอ่าทองเหลืองที่ติดเหล็กมาในลักษณะแบบไหนถ้าก๊อกน้ำแบบนี้เราก็อาจจะซื้อช่วงนี้ก็อาจจะซื้อที่โลอ่าห้าสิบบาทนะคะทุกคนเนาะโลห้าสิบบาทก็ต้องมาแกะเอาเนื้อทองเหลืองแล้วกว่าจะได้นะคะทุกคนเนาะต้องผ่าใช้ลูกหมูผ่าใช้ลูกหมูตัดในการอ่า กว่าจะได้มาเป็นทองเหลืองเพียวๆเดี๋ยวเรามาดูทองเหลืองเพียวๆที่พี่หลีแกะแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนแกะแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะพี่หลีเทให้ดูหน่อยค่ะ อันนี้ที่พี่หลีแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้มาเกี่ยวแบบพี่
อืม นี่คือทองเหลืองที่พี่หลีแกะแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน
เวลาไปขายก็ตีไปนี่
เวลาเอาไปขาย เวลาไปชั่งโลเสร็จไปขายเสร็จ เขาก็ต้องเทนะคะทุกคน เทแบบนี้เลยค่ะ ร้านใหญ่ก็จะเทให้ละเอียดเลยนะคะ เทให้ละเอียดแล้วก็
ไม่เล็ก
อ่า ใช้แม่เหล็กตรวจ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 ดูนะคะ ว่าติดเหล็กไหม นะ ว่าติดเหล็กไหม ถึงจะ ถึงจะรับซื้อเป็นทองเหลืองที่ราคาโลสองร้อยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปแล้วติดเหล็กไปแล้วก็จะได้โลสองร้อยไม่ใช่นะคะ ทุกคนเนาะ
ไม่เล็กกัน
แล้วการ เอาแม่เหล็กแผ่นใหญ่ๆตรวจแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน กว่าจะได้นี่สิบโลนะคะทุกคนสิบโลก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เราแกะออกมา
ก็เลย
แล้วเรียบร้อยเขาต้องแลต้องดูทุกอย่างค่ะ ติดพลาสติกติดอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคน นั่นแหละก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการซื้อทองเหลืองนะคะ ที่มาทั้งหัวก๊อกแบบเนี้ย มันจะซื้อราคาสูงไม่ได้เพราะอะไรคะ เนี่ยก็เพราะว่า มันต้องมาตัดมาแกะนะคะ กว่าจะได้พี่หลีต้องใช้ลูกหมูในการตัดนะคะ ทุกคนก็จะซื้อมาในราคาค่อนข้างต่ำเนาะ ถ้ามาแบบ อ่ะเป็นก๊อก ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะซื้อโลสามสิบสี่สิบเพราะว่ามัน ราคาถูกแต่ช่วงนี้อาจจะซื้อห้าสิบปรับขึ้นมานิดนึงเนาะ มาแกะแล้วก็ต้องเฉลี่ยหักไอ้ ทองเหลือง อ่าหักตะกั่วหักเหล็กออกไปด้วย นี่แหละกว่าจะได้
ที่เขาแกะออก
แต่ส่วนมากเราจะได้ติดมากับเหล็กทุกคน ส่วนมากเราจะได้ติดมากับเหล็กนอกจากอันใหญ่ๆแบบเนี้ย อันใหญ่ๆแบบเนี้ยจะได้ซื้อเป็นทองเหลืองติดเหล็กก็จะโล แปดสิบหกสิบใช่ไหมที่เป็นชิ้นใหญ่ๆที่มองเห็นแต่ไอ้พวกนี้ส่วนมากจะปนมากับเหล็กค่ะแล้วเราก็มาคัดแยกเวลาไปขายเหล็กแล้วมันก็จะ อ่า ร้านเหล็กมันดูดไม่ติดมันก็จะเหลือ ก็ได้เก็บสะสมสะสมไว้ก็ได้เยอะอยู่ค่ะวันนี้ได้แกะไปประมาณสิบโลค่ะทุกคนก็เหนื่อยแล้วเอาแค่สิบโลก็พอ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะทุกคนเหมือนอลูมิเนียมคลิปที่แล้วก็เนี่ยค่ะกว่าจะได้กว่าจะ ได้เป็นเนื้ออลูมิเนียมโลหกสิบห้าก็ต้องแกะต้องทำนะคะไม่ใช่ว่าอ่ะของแพงแล้วไม่ได้ทำอะไรเนาะถ้าของแพงแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยลูกค้าเอามาขายแพงๆโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็ซื้อแพงค่ะทุกคน แต่ของแพงแต่เขาเราต้องมาทำอ่ะมันก็ซื้อแพงไม่ได้นะคะก็มาเล่าให้ฟังค่ะหวังว่าจะเป็นความรู้กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ